แล่นไปพระองค์แล่นไปทางนี้กวางแล่นไปทางนี้เร็วๆ
ไปเร็วเร็วสนมเสนาเร็ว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 
มาเร็วๆมาเร็วๆเห็นบ่
พูดไปแล้วพูดแล้วเร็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 ว โอ้ยผู้นั้นแล่นเข้าไปแกผู้เดียว
อุ้ยไปแล้ว
บ่ทันแล้ว
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
โอ้ยเมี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 ย
เป็นยังไงสนมเอ็น
ตายตายตาย
เมียสติมาเดี๋ยวพระองค์จะบีบขาให้
เมีย พระองค์ว่าต้องเป็นคนดีปะนั่น
โอ้ยปวดแข้งปวดขา
ไม่
ฮึอหย่างละเอ็น
แม่นหยังน้อฮะนี่
มี ผู้ใดเอาไหมาไว้นี่เอ็น
บ่แม่นห่วงจุ้ยเจ๊กติฮะนี่
มีไม่หอดภาษาจีน มันบ่แม่นหรือติ
อันแม่นหยังน้อนี่เจ้าป้าเจ้าเขาเสลยให้ฟังแน่ทอ
ซอยนี้
เฮ้อ
ซอยนี้
ผีหลอกติเอ็น
ซอยนี้
ผีหลอก
ซอยด้วย
เสียงดังมาจากนี้
เสียงมาแต่นั่นเอามาดุดเอามีดมาดุดเสียนะ
ซอยนี้จ้า
เบิ่งเขาสิลองไป
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่มพระองค์ละพังตัวไว้
ซอยปทุมมานี่
เอาเลยบ่เอ็น
ซอยนี้
เมียนอีดีบ่เอ็นบ่เป็นพี่หลอกตัวเขาติ
จะได้ยินเสียงคนซอยนี้ซอยฉันก่อน
คันเป็นผีหลอกนี่เฮ็ดจังไหน
เป็นพี่หลอกเขาจะบ่ตายสติเอ็น
ผีเสียงเข้าไว้ในป่าตายเบิดนี้
ช่วยด้วย
เพราะฉะนั้นบ่ต้องไปยาก เมียทุกคนเลยเขาพ่อ
เนี่ยบอก ไปสั่น
ช่วยด้วย
แล้ว พ่อเจอดีแล้ว
อย่าเฝ้ามือ ช่วยหนูหน่อย
เฮ้อ ซอยเขาก่อนเอ็น
อันแมนบอ
ช่วยหนูหน่อย
อันนี้มันต้องเป็นไหผี
เมียนบ่เอ็น
ไม่ใช
เขาสิล่องบ่
่ช่วยเขาก่อนตัวเอง
มันแมนอย่างนี่อัน เสียงดังมาจากไหนนี่
อยู่ข้างในกอง
เว้ยเอ็น
โอ้ยบากองถอดตัวหลายถอ
เออ
กองจริงๆนะ
คือจังองค์ประแดกบ้านท่าเลียนี่แม่ปุ๋ย
กองโอ่ง
โอกององค์
ช่วยเขาหน่อย
ได้ยินแตะบากองจริงเหมือนมีอดกององค์
นี่เอาเลยบ่เอ็น
ผู้ใดเป็นคนบ่น่ะเป็นคนบ่
ปาดขวกเบิ่งเลยละ
บ่แมนคนจ้ากระเทย
กันเอ้ยเขาไปเฮ็ดเอาคนเฮ็ดติเดี๋ยวนี้
เอากระเทยกับคนอยู่บ่
กัดคนแล้วเนาะเฮ็ดกันเฮ้ย
ซอยเน่
เอามีดปาดเอามีดปาด
เบิ่งกันนะ
กูมาแล้วมารีบพี่มารีบ
เอา ไปใส่เบิด พี่
เอ็น
เจ็บปากเจ็บปาก
ผู้ใดมาเอาคอยออกจากกอง
เอ็น
ใส่ล่ะ
คือเป็นสิเป็นคน
เบิ่ง
ปื๊ดอยู่ในกล่องโดนจนผมปงปึกซึก
ออกมาแล้ว
พูดนะโอ้ยพองเหยียดข้านพองโตด
คนละเอ็นคนแต่บ่แม่นคนเอา
ผู้ใด เสด็จพี่ไปค่ะ นางคันก่อกอมก่อยออกจากในกอง สองพระหัตถ์โยนบกราบลงยังทาน
เป็นตะเมียล่ะคักเนี่ยไม่ได้กินเขาจักแค่บ่หนู
ว่าได้กินเจ้าค่ะ
มีจะไปอยู่ในหันจะอยู่จังไดล่ะล่ะ
สิขี่กะขี่ตอนหมกเจ้าของไว้ ทั้งเทียกะโตดอาบเจ้าของ
อยู่ไหนเนี่ย
เหม็นตดสลบนอนหลับไป7 มือ
ป๊าดไป
ทั้งเทียก็เป็นอาทิตย์ทั้งเทียก็เป็นเดือน
อยู่นี่โดนไปลูก
จักโดนบ่โดนเร็วตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองพุ่นนะ
ป๊าดโธ่
120 ปีแล้ว
ป๊าดเบิ่งแต่หัวเป็นอย่างบ่มีหอดหวีหวีฟูหางหยางอยู่
เข้าไปอยู่คือเก่าไปมู่แม่ยาน
เอาเป็นอย่าง ซุ้มไทยเจ้ามาจากเมียงได้แล้ว
นี่มาจับจากเมืองเบญจาผู้เลวละ
ปีนี้มันพ่อสอได้แล้วนี่นา
2563
รัฐบาลไผหือ
ไว้
เศรษฐกิจบ่ดีได้ยินข่าว
เอา
เอา
อยู่ในหันคือได้ยินข่าว
อุ้ยคนไก่ไปไกลมากกับห้องสั่ง
ว่าจากไหน
เศรษฐกิจบ่ดีล่มจมล่มจมมาสั่น
จะได้ไปกินข้าวแดงอยู่พอดี
เอาสิ
จ้า
พอดีละหลายชีวิตเติมกัน
นี่
เข้าไปก่อมอบน้ำเพลิน
มอบเอียงไปเอ็นจะเอาไปดีๆเด้อ
ข่อยบ่ฮู้จัก
มอบผู้แล้วกองเทพผู้แล้ว
ติ
ซุ้มอันเสด็จพีมาจากเมียงใดเจ้าค่ะ
มาจากเมืองเบญจาตัวลา น้ำกวางแลนเพ่แว่เพ่แว่มาทางพี่ หลับบ่ท่านหอดกวางแล้วมาเห็นกวางนี่แล้ว
บ่
เห็นไหผีนี่ละ
กองอันคือจังสี่ดอกอันเมืองหนูนี่มีหุ่งใหญ่หายมีนกใหญ่
เต้ เฮ้ย
มากินค้นขาเศร้าเมืองตายเบิดทั้งพ่อทั้งแม่หม่อมฉันนี่ชื่อว่าปทุมมา
ปาดบทสมซื้อทลา
ว่าอย่าปทุมมาเถอะ
จ้า มันหยังขัน
ปทุมธานี
ปทุมมานั่นล่ะ พอเลยเอายัดใส่ในกล่องไว้นกมันก็เลยกินบ่ได้จ้า
โอ้จากไผสิกินมึงเนาะอีหามึงเอ้ย
เฮ้ยจะเป็นบอกเป็นตาลีโตนได้ค่ะจัน ไปเอ็นห้องเมื่อเถอะเอาแล้วไปนี่แล้วเราออกมาแล้ว
ไปเข้าไปคือเก่ามาจับมันยัดใส่คือเก่า
สิเมื่อแล้วเด้อ
เอา
ยัดใส่คือเก่า
บ่ได้ล่ะ ตามเรื่องซุ่มเจ้าต้องเอาข่อยเมื่อน้ำเอาไปเฮ็ดเมีย
โอ
โอ้ยอย่ามาไปเฮ็ด้เมียทอ
ยเจ้าก็เบื้องหน้าเจ้าได้เป็นยัง
เมนจุลามานี่บ่นี่
เมียนอยู่เบิดตัว
เอาข่อยไปเฮ็ดเมียเด้อเด้อพี่
โอ้ย
ขอลองล่ะ
ไปก็ไปจัน
ขอลอง
จะเอาไปน้ำที่นี่
เอาเราอยากไปน้ำไก่แล้วไปตัวปลาเอ็น
มีความสามารถอย่างยังสิไป
เอาแล้วไปเก็บขี้หมูเอาแล้วไปเมียนขี้หมูเลี้ยงไก่อยู่ผุ่นท้ายบ้างผุ่น
เอาไปเป็นมเหสีแหม
ย่ามนอนกันสิมานอนน้ำดอกย่ามคืดอยากนั่นน่ะ
เอาสันติ
เออเอาใจสละ
บ่คืนพิศวาสนางเนตี
มีแต่ พิศวงบ่พิศวาสจักเม็ด
ไปเอาไปก็เอาไป
ไป เออ
เต้ยมวนๆเนี่ย
เอาคืนนะจ้า
เต้ยเป็นบ่มีความสามารถบ่
เต้ยเป็นอยู่
เอาเต้ยสิฟ้อนใส่
โอ้ยท่านผู้ฟังเบิดแต่ลำทั้งสันหันเงาเจ้าทั้งลองลำลองนั้นยังบ่เลวโอ้ยการเตยแม่นจนมาพ่อแต่เลี้ยวเห็นหน้าสายตาเจ้าลูกเด่นละพระจันทร์วันเพ็ญใสจงแจ้งนะมันยิ้มหยังเดี๋ยวนี้น่ะ
เอากับเสียเนี่ยไม่พิศวาสไหม
เอาเมื่อถอใหญ่
ไปไป
เอาไป
มีไงอยากกินข้าว
ย่างก่อน
เอาเมียเนี่ย ถวายบังกะโลงเพคะ
โอ้ ยว่าให้มันเถิกแน่ถวายบังคม
ฮะ
ถวายบังคม
โอ้เอาไม้ติสนะ
โอ้ย
ถวายบังคมบ่คมก็ไปรับเพคะ
เอออยู่ดีมีแห้ง
เป็นจังไหนเจ้าแม่ ย่าแม่ คือว่าโศกว่าเศร้าคักแท
เอ้ อกะโศกเศร้าอยู่
มันเป็นจังไหนเบาให้แพทย์หลวงฟังกันนะ
คือจังซี่ดอก ได้หยังมาให้เสวยก่อนนี่
ว้ายกะย่าเมียบ่หันมีลูกมีเต้า ผู้ใดบ่มีลูกให้ เจ้าพ่อนั่นน่ะ สิถือปลดตำแหน่งเด้
ไว้สร้างว่าแท้
ดิฉันก็เลยปรุงโอสถมาให้ย่าเมียเสวยเพคะ
มียาไหนแม่กินบ่
มียาหยังล่ะ
ยายม
ไว้ เขาเอิ้นยาลีแพ้
อ๋อมีบ่
มีผสมประสานมาแล้วนี่ปรุงมาใน
โอ้อยู่ในนี้
ถ้วยนี่เลยอยู่ในกาน้ำห้อนนี่
เอาดีขึ้นกัน
กินแล้วบำรุงเลียดไล่เลียดไล่ล่มตั้งขั้นไง
ตี
เขาเอิ้นว่า ยาซากบดลูก
โอ้ยว่ามันซักมดลูกว่าสันบ่
โอ้ย รุ่นย่าเมียพัน
โอ้ย
ซักเอาบ่อยู่แล้วต้องซากเอาอย่างเดียวอะเสวยพี่ค่ะ
จะมันคักเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาลองเบิ่ง
เดี๋ยวฉันจะลิ้นให้นะคะ
โอ้ย
โอ้ยอัศเวยพี่ค่ะ อย่าสักลงนะคะ เป่าเนี่ย
ฮ้อนติ
มันหอน โอ้ยกันบ่ว่าเป่ากับบ่หอน เป็นจังซี่ผู้เฒ่า เป็นจังไดคะคืออย่าสร้างบ่คะ
เออรสชาติดี
รสชาติ
เออ
นี่ล่ะมันจังตั้งขั้นง่าย
เอาตั้งข้างไง
นี่ล่ะไปเฮ็ดจังไดแล้วไปเอากับเพิ่นจักปีแล้วนี่จังบ่ได้ลูกบ่ได้ผัว้
โอ ยก็20 ปี30 ปีตอนไปเฮ็ดจังไดกับว่ามีเฮ็ดจังได
30 ปี40 ปี
เออ
ไปเฮ็ดท่าใดเนี่ย
มามันเบิดสุธานั่นล่ะ
ท่าซุปเปอร์แมนเฮ็ดไป
เอาเฮ็ดจังไดทาซูเปอร์แมน
เอากะ สู้จุ๊บจังสิเด้
โอ้
เฮ็ดละบ่
<laughs> บ่ยังท่าเดียวนั่นล่ะ
บ่ว้ายนี่ล่ะเสวยโอสถแล้ว ก็ไปลองเบิง
เออ
ขั้นบ่ได้อีหลี เอาทาแบกแมน
ไปย่างอีผู้ให้หลวง
นี่แหละสิได้มีลูกง่ายๆเพคะ
ย่างเร็วๆไปนั่งพุ่น
อ๋อจังสั้นเต
ดังใจ
มันไผมาอีก
นั่งพี่
แม่หยังบัดเนี่ยแม่หยังบัดเนี่ย
นั่งลง
เฮ็ดก็กูบ่เป็นคนเนาะ
ทั้งผู้ให้ทั้งกุย
แม่หยังไม่เอาพาป้าไปเฮียนอื่นเด้
มันบ่แม่นผาป่า
แม่หยังสัน
ชื่อฉันบ่ได้ตีนี่
ผู้ใดล่ะ
แม่นมใหญ่
โอ้แม่นมใจเอ็นเป็นจังไดมาจังไดเราคือว่าไปป่าไปดง
เป็นนมแอน
กับผ้าพระองค์ไปเที่ยวป่าไปได้อีก จอนจอกนี่มา
เอาซื้อว่าหยังก่อ
ฮะ
ซื้อว่าข้ามกองพระองค์เปลี่ยนซื้อให้ไหมว่าข้ามกองไปพ่อมันอยู่ในกอง
บ่ มันคือมีทองไม่หยังนั่น
ว้ายเริ่มสังเกต
คุ้มเจ้าค่ะ ใหญ่ๆนั่น
อีหยังนั่นในท้องมึงนั่น
เป็นสิวติ
เป็นหยัง ฮะ
เป็นสิวติ
ป้าจิ๋วหยังคือสิหัวใหญ่คักแต่ว่า
เท่าที่ตายว่าหูจักว่าคนที่อยู่ในนี่
ว้าย
อุ้ยตายแล้ว
มึงไปเฮ็ดท่าไหนเจ้เด็กน้อยแล่นเขา
มาโง่แท้
เอา
สู้ว่ากูไปนั่งซักผ้าสันติ ห่วยไปเฮ็ดจังไดล่ะนาง มึงคือมีลูก ผู้ใดเป็นช่องมึง
จัก
เอา อีนี่ก็บอกจังซีแม่
นั่งมาในฐานะ เมียน้อย
ว้าย ตายแล้ว
คันนั่งได้มีลูกจังซี่พระมเหสีสิตกอับนะเพคะ
เจ้าโพสีเสวยแต่มันสิบ่เสวยง่าเมียได้บัดนี้นั่นเพราะว่านางมีทองกับง่าพอ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ บ่ได้ต้อง จัดการ
จัดการมันล้วนบอก
จัดการ
เดี๋ยวมึงอย่าไปฟังเล่า มึงจือความยาพอบอกว่าได้ตี
ว่าจังได
ผู้ใดสามารถมีลูกให้เล่าสิยกให้เป็นมเหสีไง
บ่ กระชันขอลาออกเพคะ
ทูลลาละเจ้าค่ะ
หยุด ซื้อจะไปใส่เหรอ
สิง่ายฟัง
ก็มาหามเหสีพี่ละเนาะ
เอานางลงเดี๋ยวสิบอกให้ฟังนะสิบอกให้หู้แจ้ง ถ้าจัดการได้นะ บ่ว่าสิเป็นหยังแม่ให้ได้เบิด
บ่
ให้หลายก็
พ่ออยู่นี่ที่วางแผน
ใช่แล้ว
อุ้ยวางแผนอีอันเขียวๆนี่บ่
แผนหยัง
ใช่
เอาจังสิ
คือจังสิ เอาว่ามา
แม่นมนี่ แม่นมนี่แห้งสมองหมา
เอา
เรื่องเร็วๆดีๆมาก
ว่าจังไหนแม่นมเอ็น
เมื่อใดมันออกลูกนี่ เฮาไปหาหมามาเปลี่ยน
เออดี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 
ถูกต้อง
แม่นบ่
เดี๋ยว
ถูกต้อง
ดีอยู่ข่อย
เฮาวางแผนจังไหนมันนั่งโก้มั่วอยู่
ว้ายอีห่ามึงมันได้ยินมุกกูเว้ากันเบิดละติ
เบ้าโลดกูบ่ได้ยินดอก
บ่
มันบ่ได้
ตามสบายตาม
แล้วไป
มันบ่ได้ยินขั้นหมู่ฉันเฮ็ดสำเร็จเนี่ยสิตบรางวัลจังไดเพคะ
ดวกเลยจ้า
ตบรางวัลอย่างงดงามให้หลายให้ขันสูงสูง
บ่ อยู่ขันสุโอ้กะฉันขั้นที่ฉันเฮ็ดสำเร็จฉันขอเปลี่ยนนายกเพคะ
ไหว
กูจะเป็นทนายกมันยาก
เอาดิฉันเป็นนายกเขาก็ดีได้เศร้ากอหมอบ
มาจากไหนน้องเอ็น
เออ
ดีบ่เห็นสมควร
คันนี้นี่เป็นนายก
แล้วเอ็นอยากเป็นหยัง
บ่ได้ว่าหยังเลย เสียงเครื่องบินมา ทีมระเบิดโลกนี้ซะ ว้าวเศร้าเนี่ย บ่เป็นจ้าบ่เป็น
บ่อยากเป็นหนังที
บ่เป็นหยัง
เอาจากสั้นกันซอยแม่ได้ แม่สิค่อยฟังข่าว
บ่
วางแผนเอง
เออกะสัน
และจัดการให้ได้
ย่าแม่ไปเอิ้นย่าพอมาเปิงเด้อย่ามันออกลูกเด้อ
เอ
เดี๋ยวย่าแม่ที่จัดการเองแต่ว่าย่าแม่คิดได้แล้วว่า
อย่าม
มีหมาอยู่
หมาช่วยใส่
อยู่นี่อยู่ในเวียงในว่างเลี้ยงไว้
บ่อุ้ยมันออกลูกไหมติ ไป
เข้าใจด้วยเนาะ
ย่าแม่ไปเอาหมามาอุ้ยใส่หอนย่าแม่
บ่ได้ยาก ย่าแม่เตรียมไว้อะ ดี
นี่
ปุดเดินเลย
หมาหนาอยู่อย่างดี
เอ้ย
เจ้าเมียมันคือว่าติง
เฮ้ย
หมาหลอก
เดี๋ยวมันก็ตื่นหมาเรา
โอ้เขามีแต่หอยหรอก
อย่าเฮา
อันนี้หมาหลอก
อย่าเฮา
เออ
เอาจะสินะ
นี่บอก คันมันออกลูกเอาลูกมันยัดใส่หม้ออัดปากลูกมันไว้บ่ให้มันห้องให้ออกมาได้ยินแต่เสียงหมาแล้วก็ให้ย่าแม่นี่เอิ้นย่าพอออกมาเบิง
เป็นความคิดที่ดีมาก
ไปย่าแม่เขาไปพักผ่อน
แล้วสั้นๆย่าแม่สิเข้าไปพักผ่อนรอฟังข่าวดีจากพวกเธอ
น้ำมาจ้ะ
ค่ะ ถวายบังกะโลเพียค่ะ
โอ้ยถวายบังคม
โอ้ยเจ้าเมีย
ไป เชิญย่าแม่ดับขันปรินิพพาน
กูว่าเมียนพูดไม่นำโขง
เฮ้ย อีจันจอก อีจันจอก
จัดการมันแม่นุ่ม ปลูกมัน
อีจันจอก
ไม่หยัง
กูเหรียญอยู่มานั่งหลับ มึงเจ็บท้องไป
บ่
บ่เจ็บก็ต้องเจ็บ
ไปปลุกมันเร็วๆ
นานไว้เบ้าก็เจ็บ
เจ็บท้อง
เดี๋ยว มึงสิมาเจ็บตรงนี้บ่ได้
เจ็บใจค่ะ
มาเจ็บพี่
เปลี่ยนหมองเก็บ
จัดการมันแม่นุ่มเอ็น
คือแตงกูแท้
นอนลง
เจ็บเลยบัดนี้
อ้า
เจ็บท้อง
ว้าเก็บทองแล้วก็ต้องทำคอ
ทำคอแล้วเร็วสมผู้ชายหนีมาเบิงเด้อบัดที่นี่
ทำคอใช่ไหมคะ สมบัติซ้ายเข้าไปซะก่อน แม่น้องแม่น้องไปเอาไฟมาไปเอาไฟมา
เจ็บท้อง เร็วๆลูกสิออก
โอ้ ว้าย แม่น้องเอ็น
เออ
เบิ่งดูนี่
มดลูกเปิดไป
มดลูกเปิดแล้ว9%
บ้า เอามีดโกนปาดเติม
เอามีดโกนปลาตืม
เออ
เฮ็ดจังไดล่ะ
เดี๋ยวเอาปืนยิงปากทำก่อน
เอาปืนยิงก่อนบ่
เออ
มึงอย่าติงอย่าติงเด้อ
จ้า
สิเปิดปากทำก่อนที่ออก อุดหูไว้แม่น้อม ว้าว เป็นไหนนี่ ว้าย10%แล้ว
คลอดได้แล้วคลอดได้แล้ว
คลอดเดลบอก่อนอื่นต้องวางยาสลบก่อนเด เอาแบบสนิทน้ำหึมสนิทเม็ด
บ่าวจักอัน
เอาโลด
มันต้องสลบเพราะว่าอยากไล่
เอาโลด
บ่
เอาโลด
น้ำเสียมก็ได้
เออ
อย่าก่อนอย่า เอาเสวยโอรสซะก่อน
โอสถ
โอสถโอรส หามึง แม่นางไปหาเอาหมามาไว้แม่
เจ็บท้องเร็วๆเนี่ย
คลอดลูกให้มันได้ก่อน
คลอดลูกก่อนบ่
แพทย์หลวงเร็วๆเนี่ย
อาปากอาปากมึงอย่าติงปาด
หาถ้ำคลอดก่อนมันหามากขับปุ้น
ปาทองไงคัก เก็บบ่
เจ็บ
เก็บบ่
เจ็บ
เก็บบ่เก็บมึงเก็บบ่
เจ็บ เจ็บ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 
ออกไป ออกบ่มึงสิออกดีๆบ่ มา ออกบ่ ออกแล้วบ่ออก กูสิใส่ออกจากบาทได้นี่
หมอ ทำคลอดหรือไรปอบ
โอ้ย ทำคอ
ลูกเขาแล้วสิตาย
ท้องมันแกนแห้งแหม
บ่
มึงกันน่ะ ว้ายหัวออกมาแล้ว
เอามันก็ยิ้มใส่เฮาจังสั้น
มันยิ้มจังไหน
อุ้ยมันคือปากแหล่แท้
ว้ายมันบ่แม่นปากเลยอันนั้นหิมมัน
บ่ เอามันคือเรียบลิ้นใส่เฮาจังสั้น
นี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว อืดแบงแบงแม่ แบง แบง อ้าวออกมาแล้ว โอ้ยแม่น้องมาจับไว้ปาดขี่ตะบือมันเร็วๆ ปาดได้บ่ปาดได้บ่ เดี๋ยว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 
เออ
มันสิเป็นบาดพยัก
เอาเฮ็ดยังไหน
มีเทียนมีเทียนเอาสุมเอาสุมเอา โอ้ยเฮ็ดจักสี่คนไข่ก็เป็นบาดพยักตายตัวเว้ย เอา เป็นตะขาดบ่ล่ะแม่น้อม ไม่แล้วไม่แล้ว ออกเร็วไปเอามามาไปเอามามาเร็ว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  เอามาออกมา
จะเอา
เอายัดลงทีนี้ ทำคอเสร็จละค่ะ
ไปเสนาไปเบิ้งลูกของเราเร็วๆมา
อย่าพอ
ว่าจะไหนละสนมเอ็น
มาเบิ่งดูนี่
ยึดใส่ลูกของเฮานั่น
ย่าแม่คำกล่องออกลูกเป็นหมา
ฮะ
ออกลูกเป็นหมาเพคะ
เจ้าตัวเฮามันมาสนมเอ็น
เอาตัวเจ้าไหนคือจะมามักตัวค่ะแต่เท่าห้านี่แม่
เอา
เป็นจังสี่ระยะพอ
เป็นจังไหนล่ะ
ตำล้าบ้านตำล้าเมืองผู้ใดออกลูกนี่เป็นหมานี่กะลีบ้านกะลีเมือง
โอ้ยบอกว่าท่านสมัยเนาะ
ฮะ
มาจังไหน
กะลีบ้านกะลีเมืองไหน กะลี บอกแกล้งแกล้งโลด
เป็นอย่างคือว่าจังสัน
เอาสมัยใหม่แสดงว่านางไปมีลูกกับหมา
นั่น
นั่งขับกวางนี่ไปมีลูกกับหมา
ฮันแล้วก็จะมาสิออกลูกเป็นหมาเนาะ
ปาดโถ จับมันซิดหัวมันขึ้นมาดูสนมมัน
ตื่น
ฮะ
ลุกขึ้นมา
ลูกออกไป
ออกแล้วนี่ละลูกมึง
อีอย่างนี่ปทุมมา
ฮะ
ฮะ
นี่ อัน
เจ้าไปมีลูกกับหมาได้จังไหนฮะ
นี่ลูก
ปาดโทษจะมันคือบทดับบดีแท้ ให้ยุเวียงอยู่บ้างดีๆบ่มักมันวะ
แบบนี้ต้องไล่ออกครับไล่ออกจากบ้านจากเมือง
ไล่ออกบ้านออกเมืองไปเล่นบ้านสนมมัน
ออกไปบ้านไปเมืองเลย
ไปไล่ขามันออกไป
โศก โศกมานี่โศก
เย่มันอยู่บ้านอยู่เมืองเฮา
ลาพี่เอ้ย
คือศูนย์แท้
โศกโศก เอาลูกมึงไปขันมาโศกนั่นนะเป็นกะลีบ้านกะลีเมือง
จางมาเหตุนั่งใด
จัดการสนมมัน
ออกไปไม่ไปอินเอามัน
ได้ยินข่าว จะเด็ดมีบ้า
โอ้กูขี้เดียดปาก
ไปออกไป
ลาพี่นางเอ้ย
แต่ว่าให้กันไปแต่ขี้เดียด
นั่นเห็นบ่
ฮันเด้
นั่น
หลักฐานเต็มตาตัวสนมมัน
ไปแอบเซิ่งกับหมาละกันมาอยู่ในเวียงในบ้าง
เออ
กะลีบ้านกะลีเมืองออกไป
แม่คือหอน
มึงจะออกหรือไม่ออก ไปเลย เอ๊ไอ้นี่เนาะ สักเลียนแล้ว
ย่าแม่มาพี่ย่าแม่
ยาเมียมาพี่ อุ้ยทูนยาพอเสด็จ ขึ้น
บัลลังก์ทอง
บัลลังก์ทองเพคะ ยาเมียมานี่มานี่มานี่ แม่ปลาเอ็นมา มา นี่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 
อ๋อนี่บอก
ลูกมันลูกมัน
แล้วเสียจังไหน
เฮ็ดจังไหนแม่ปลาเอ็น
เอาไปล่องน้ำ
เอาไปลองน้ำ
เอาไปลอยน้ำบ่ อุ้ยคือเฮ็ดบาปเด็กน้อยเท่
ไปล่องโลด
ไปลองโหลดบ่บาปดอกเนาะ
แล้วแต่หมู่เจ้าแล้วแต่หมู่เจ้า
บ่ ไปสนะ
เป็นจังไรบาดเสด็จพี่
เฮ้ยพี่กับเสือคำน้องบ่นั่นล่ะอาคี
เห็นกับตาหรือยังล่ะแต่เสด็จพี่
เฮ้ยครับพี่บ่เห็นกับหูบ่ได้ดูกับตาพี่กับบ่เสือดอกอาคี
ขอให้ความสัวของย่าเมจงเจริญเถินเพคะ
สยโย
ดีมากดีมาก ดีแล้วดีแล้ว เห็นแล้วไป
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่